ที่ไปถ่ายสุราษฎร์ขออนุญาตถามแล้ว
อา
ครับ
กันเพราะมันมีภาพออกมา
มันมีอืม
ครับผม
อืม
เป็น เป็นผู้หญิงผมสั้น
ภาพเออ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ พี่เวียร์ขา
อ๋อ ก็ไม่มีอะไรครับไม่มีอะไร
อืม
อืม
ไม่มีอะไร ก็เห็นยังไงก็อย่างงั้นแหละครับ
คือหลายคนพอมองว่าแบบการที่เราไปพื้นที่ส่วนตัวมีคนไปด้วยแต่มีคนมาถ่ายภาพเราลงแบบนั้น
เออ
ก็จริง
อะไรเงี้ย
ๆ เราก็ห้ามไม่ได้ครับแต่
อืม
อ๋อ
ว่า เอ่อ ถ้าเป็นไปได้ก็ควรจะแบบว่าขอกันก่อน อะไรอย่างเงี้ย เราจะได้แบบว่าหันมาหล่อ
อืม
ๆ
เฮ้ย
อะไรอย่างเงี้ยกลัวว่าออกมามันจะไม่หล่อครับ
สักนิด <chuckles>
แค่นั้นเลย
อา
ตกใจไหมคะพออยู่ๆเอ้ยอ่า
เออ ตอนเห็น ตอนเราเห็นเป็นไงพี่เวียร์
ว่อนเลยค่ะพี่เวียร์
จริง ๆ ก็ตกใจครับ เพราะว่าเรารู้สึกว่า
อืม
คิดว่าคนแบบว่า น่าจะให้แบบว่าพื้นที่ส่วนตัว อะไรอย่างเงี้ย แบบว่า
อืม
เฮ้ย อยากจะถ่ายถ่ายได้ แต่ไม่อยากให้แอบถ่าย
อ๋
อืม
คือ คือถ้าแอบถ่ายแล้วภาพออกไปไม่หล่อไม่สวย
อ
อะไรอย่างเงี้ย เรารู้สึกว่า
เออ
<tsk> ไม่ได้เมกอัปเลยอะ
เออ
ไม่ได้แบบว่าเซตผม
หล่ออยู่แล้วหล่ออยู่แล้ว
เออ
ไม่หรอก เรา เราก็เข้าใจครับ เข้าใจว่าปัจจุบันมันก็นะ
อ่า
ทุกคนก็มีความคิดที่แตกต่างกัน
อืม
เขาอาจจะชื่นชอบเรา
อืม
เออ
อาจจะโพสต์เป็นส่วนตัวของตัวเองแต่
อืม
อาจจะถูกคนอื่นหยิบยกภาพไปใช้
อาค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยซึ่ง โอเค เราไม่รู้ถือว่าไม่ผิดครับ เรา
อืม
ค่ะ
เราก็ไม่ได้ว่าอะไรสำหรับคนที่แบบเป็นเจ้าของรูปภาพต่าง ๆ อะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม
แต่ว่าคือขอโทษนะคือเขาโฟกัสผู้หญิงคน
ครับ
ที่
หนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
น้องน้อง
มันก็ต้อง
มันกลายเป็นว่าถูกพาด
ตัวเล็ก ๆอะค่ะ
เอ
เขาถูกพาดพิงโยงไป่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
อผม ผมว่า จริง ๆ แล้วถ้าตามหลักจริง ๆ ถ้าไม่ใช่คนในสาธารณะนะ
ค่ะ
อืม
ผมว่ามัน เราไม่ควร
อา
เพราะว่าถ้าเป็นอย่างพี่เวียร์เป็นดารา เป็นอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นเรื่องปกติ
อืม
อืม
ที่ ที่คนอยากจะถ่ายรูป แต่พอเขาไม่ใช่คนสาธารณะเนี่ย ผมว่าน่าจะให้พื้นที่ส่วนตัวเขาดีกว่า
ค่ะ
เพราะว่ามันก็มีเรื่องของกฎหมาย
อืม
ผมว่าควรจะแบบว่าคิดนิดหนึ่ง อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ดีกว่า
เขามีการมี feedback มาถึงเราไหมคะว่าเขาโดนอะไรบ้างอะไรเงี้ย
ไม่ครับ ไม่ ๆ ๆ ๆ เพราะว่าจริง ๆ แล้ว ผมก็รู้สึกว่า ปล่อยให้ ปล่อยให้พวกผมได้แบบว่าใช้ชีวิตเถอะ อะไรอย่างเงี้ย แบบว่าไม่ต้องแบบว่ามาแบบว่ามาขุดหรือมาอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เดี๋ยวผมมีผลงานดี ๆ ให้ทุกคนได้ ได้ชม อยากให้ทุกคนแบบว่า อ่า concentrate เรื่องของการทำงานมากกว่าเรื่องส่วนตัว
อืม
เพราะว่า เนาะ เรื่อง เรื่องของใครมันก็
เป็นสิทธิ์เขา
มันก็สิทธิ์ของใช่ไหม
อืม
เราไม่
ค่ะ
อืม
ควรจะแบบว่าละเมิดสิทธิของกันและกัน อยากให้แบบว่าดูพี่เวียร์ในแบบว่าอาชีพที่เวียร์เป็นจริง ๆ อยากให้ดูผลงาน อยากให้ดูพี่เวียร์เป็นพรีเซนเตอร์อะไรอยู่ พาไปเที่ยวไหน อะไรอย่างเงี้ย
อืม
น่าจะเป็นประโยชน์แล้วก็สนุกในช่วงเวลาที่แบบเครียด
ค่ะ
ๆ มากกว่าครับ
ค่ะ
แปลว่าขอโทษอีกขอโทษอีกทีนะว่าคือพอคนโฟกัสเรื่องอื่นอะ
อืม
มากกว่ามันมีผลกระทบ
ไม่ครับ ไม่ ๆ ครับ ก็อยากให้ทุกคนโฟกัสให้ถูกจุดแล้วกันครับ เพราะว่าเนาะ
อืม
เราก็อยู่ในสังคมด้วยกันเราก็อยากให้ทุกคนแบบว่า
อืม
อ่า เขาเรียกว่าอะไรอะ เอาใจเขามาใส่ใจเรา อย่า อย่าคิดว่า ส อ่า สนุกหรือว่าอะไรแค่ชั่วนิดเดียว แล้วก็รู้สึกว่ามัน มันน่าสนุกแล้วทำไป อะไรอย่างเงี้ย แล้วมันอาจจะส่งผลไม่ดีก็ได้ตามมา โดยที่เราไม่รู้ตัว รู้เท่าไม่ถึงการณ์ ซึ่งผมว่า ผมไม่มี ผม No comment ครับ ผมก็ ผม ผมอยู่ของผมได้ ผม ผมแค่บอกไว้ ไว้ ไว้เฉย ๆ ว่า ถ้าเป็นไปได้เราก็แบบว่า ต่างคนต่างอยู่แล้วกัน แบบว่าถ้า ถ้าอยากจะแบบว่าติดตาม อยากจะสนใจ อะไรอย่างเงี้ย ก็มาบอกกันซึ่ง ๆ หน้า อยากจะถ่ายรูป อยากจะถามว่า "พี่เวียร์ทำอะไรอยู่คะ?"
อา
เดินมาถามกันเลย เดินมาคุยกัน ยุคนี้แล้ว
อืม
ใส่แมสเดินมาถามเลย
เอ๊ย <chuckles>
มัน
แป
<laughs>
มันมันทำ
ลว่าจริง ๆไม่ใช่คนที่จะแบบ โอ้โฮ แบบปิดบังอะไร ต้องแอบซ่อนหรืออะไร
เออ มันทำให้ใช้ชีวิต
อ๋อไม่ ๆ ๆ
คือเป็นคนชัดเจนอยู่แล้ว
ยากขึ้นไหม
ๆ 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 ครับไม่ๆ
ปกติเราเป็น
ๆ ไม่เคยอยู่แล้ว ถ้า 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 ถ้าปิดบังหรืออะไรก็คงไม่มีรูปออกไปหรอกครับ
ค่ะ
เพียงแต่ว่า เนี่ยเรา เราคิดว่าพอเราไม่ปิดบัง เราแบบว่าใช้ชีวิตปกติ
อืม
เราก็คิดว่าคนอื่นก็จะให้เกียรติเรา อะไรอย่างเงี้ยแต่กลับกลายเป็นว่าเขาก็ยังแบบว่า
อืม
โอเคอยากจะรู้เรื่องของเรา
อืม
อยากจะแบบโชว์เรื่องของเรา ซึ่งโอเค ผม ผม ผมไม่ได้ว่าเรื่อย ไม่ได้ว่าใครเลย แล้วก็
อืม
ไม่ได้อยากจะไปห้ามหรืออะไรด้วยก็เราโตแล้วเราคิดได้ครับผม
อืม
แต่ตอนนี้หัวใจคุณโอเคนะ
อะไรนะครับ
ตอนนี้หัวใจคุณโอเคนะ
เรียกว่ามีคนคุย
ผมมีความสุขตั้งแต่เกิดแล้วครับ
โอ
เออ
้
พ่อแม่ให้เกิดมานี่ก็ดีใจแล้วครับ
อืม ไม่ หมายถึงว่า เออ
กับน้องในภาพ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อะไรครับ
น้องในภาพ
น้องคนในภาพก็คือใช่ ใช่ไหมคะ
อะไร
<chuckles> คนที่กำลัง
น้องคนใน
ผม
แบบ
ภาพ
ว่าเราไม่ เราไม่ยุ่งเรื่อง เรื่องส่วนตัวกันดีกว่า
อา อืม
ครับผม เอาเป็นว่า โอเค ก็
พี่เวียร์แฮปปี
นั่นแหละ ผมมีความสุขดีแค่นั้นเอง
อา โอเค
แล้วก็ไม่ต้องห่วงผม
ครับ
อืม
นะครับ ผม ผมมีวิธีการใช้ชีวิตแบบมีความสุขตลอดทุกวันอยู่แล้ว อะไรเงี้ย
ค่ะ
แล้วก็ผมไม่ได้ห้ามใครเลยนะที่จะแบบว่าอยากจะแบบมาถามนู่นถามนี่ อะไรเงี้ย
อืม
อืม
เดินเข้ามา ไม่ต้องแบบว่า
มาถามตรง ๆ ได้เลย
ไม่ต้องไปแอบ หรือว่าไม่ต้องแบบว่าไปทำอะไรลับหลังกัน
อืม
อะไรเงี้ย เดี๋ยว เนาะ
อืม
เออ เดี๋ยวเป็นตัวอย่างที่ไม่ดี
อืม <chuckles>
ใช่ครับ ใช่ครับ
โอเค
โอเคนะคะ
ใช่ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ